เบาหวานผิดปกติแต่ว่าพอท่านจะถึงขั้นที่จะเป็นเบาหวานนะครับผม แล้วก็พวกที่มีความดันโลหิตสูงนะครับมากกว่าร้อยสี่สิบเก้าสิบครับนะครับ เอาต่อไปก็คือมีไขมันในเลือดสูงอ่า เอช ดี แอล เนี่ยคืออย่างก็คือเขาเรียกว่าไขมันไขมันในเลือดก็คือไขมันดีมันจะมีไขมันดีกับไขมันบ่ดีนะครับการวินิจฉัยโรคเบาหวานนะครับ นะครับการวินิจฉัยโรคเบาหวานเนี่ยก็คือหลักๆก็คือการเจาะเลือดล่ะครับนะ การเจาะเลือดเจาะน้ำตาลในเลือดเบิ้งนะครับโดยจะโดยปกติกับค่าปกติของเขาเนี่ย อยู่ในช่วงของ หมอเขาก็เข้าใจกันว่าเป็นอย่างเขา เราก็น่าจะผ่านกระบวนการต่างๆว่าน่าจะรู้แล้วว่าเบาหวานมันเป็นโรคอีหยังนั่นบ่รักษาหายหรือว่าหายเสร็จแต่ว่ากัน กันแต่ว่ากันยังไปกินอยู่นะครับ ขวดเป็นสี่พันมาอีกเทียนึงกับโอ้ไตไว้ไตยังไปแล้วนะครับ นะครับแย่ได้ที่ชิมเขาล่ะ อันนี้กัน นะครับอันนี้เขาก็ต้องหู้ครับนะครับว่านะครับข้อที่สองก็คือหลักการก็คือว่าให้เกิดโรคแทรกซ้อนนะครับต่างๆเดี๋ยวหมอจะกล่าวต่อไปว่าโรคแทรกซ้อนก็คือหมอพูดไปเมื่อกี้คือโรคแทรกซ้อนทางไตนะครับผมมีไตไตเป็นนอกจากนี้ก็มีเกี่ยวกับโรคระบบระบบประสาทครับพวกนี้ก็จะมีบางคนก็จะมีอาการตกชามือชาตีนนะครับปลายมือปลายเท้านะครับ อ่ามีโรคเครียดซึมเศร้าก็เมื่อกี้หมอบอกแหละครับบางคนเป็นแล้วยอมรับตัวของว่าได้คือเขาเป็นแล้วเขาต้องยอมรับนะครับแล้วก็หูจักโรคหูจักมันให้มันให้มันดี เขาก็ต้องมีความสุขกับมันเขาอยู่ได้เป็นปกติครับนะ นอกจากนี้ก็จะมีโรคแทรกซ้อนในภาวะฉุกเฉินครับผมเช่นพวกน้ำตาลสูงน้ำตาลต่ำภาวะเลือดเป็นกรดพวกนี้นะครับผม อันนี้ มันโตหน่อยเนาะมัน
ผู้ใดบ่มีผ้าขาวม้าก็ใส่มือล่ะค่ะตาเหยียดออกมานะคะ ลง กราบข้าง อ่ะตรง บิดไปหลายๆนะคะนี่แหละค่ะ แอล ที่ลดลง ค่ะ อ่าอีกท่าหนึ่งนะคะตอนนี้ให้หลับตาสมมุติว่าเป็นไม้พองเนาะมาที่นี่ สาม มันแคบอ่ามันแคบเปล่าค่ะว่าเป็น ที่มูลมามันแคบมาดิเอาเอาผ้าขาวม้าโทษนะคะถอดรองเท้าเอาผ้าขาวม้าเหยียบ สมมุติเนาะ เอาขาซ้ายเหยียบก่อน เหยียบผ้าขาวม้าแล้วก็ขึ้นไปบนท้องบาดเดียวอ่าดึงผ้าขาวม้า เหยียดขาซ้าย
มานี่ยิ้มด้วยหัวเราะด้วยแมนบอ อ้าวลองเบิ่งนะคะ นับหนึ่งถึงสามหัวเราะไปเท่าที่จะคองสิหัวเราะได้แล้วล่ะ ขนาดว่านับหนึ่งถึงสามไม่เนี่ย อ้าวลองดูนะคะออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจอีนี้ ห้ามห้ามห้ามให้เด็ดนิดแนวนี่ เยี่ยม ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง ลืมแล้ว หาที่ต้องหนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าวลองดูห้าครั้ง หนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง หากเรากำลังสบายจงตบมือพัน หากเรากำลังสบายจงตบมือพัน หากเรากำลังมีสุขปรบมือเพลงได้เดินสุขสีหากเราเรื่องอะไรกันเราจงตบมือพัน หากว่าหันทางซ้ายแต่ทางขวาสายสะเอวไปมา จบแบบนางเอกจบแบบนางเอกดวงดารารองรอ ดีมาอีกอยู่นะคะเพิ่นมาเอิญมาอย่างตีมือนี่เพิ่นว่า เอาอีหยังน้อนี่ เอ้ยเห็นแต่เห็นผู้บ่าวเนี่ยเป็นสิละเนาะแนวหมอแค้นสิว่ามีอยู่มาแหละนะเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ อันนี้ไฟหมอแค้นเนาะ คุณแม่สองท่านนี่จะเป็นแดนเซอร์ คุณแม่เชิญด้านหน้าค่ะ วันนี้ที่ทดสอบแอลทั้งหมอแค้นและก็แดนเซอร์พี่น้องอยู่ที่มีแฮงร่างกายแข็งแรงมีแฮง ร่ำรวย กายา กายา มีดาเงินตอนก็จะอะไรนั้นไม่เท่าสุขใจเออก็โคแล้วมันไม่เป็นไร